และแน่นอนนะครับสำหรับผู้เชิญมงกุฎมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 ประจำปีนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณแอมสรยาปราศจากศัตรูครับผู้ถือลิขสิทธิ์จัดการประกวดมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครครับ
ครับผมและสำหรับผู้เชิญมงกุฎนะครับขวัญใจกรุงเทพมหานคร 2023 by The Grand Road นะครับผู้เชิญมงกุฎของเรานะครับคุณอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 ครับ
และผู้เชิญมงกุฎรองอันดับ1มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 นะครับคุณมาริมาสุภัทราเกลี้ยงพร้อมรองอันดับ4มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ครับ
และผู้เชิญมงกุฎรองอันดับ2 มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 นะครับได้แก่คุณใบเฟิร์นกัญญพัสพรรุ่งเรืองมิสแกรนด์น่าน 2022 ครับ
ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับมงกุฎของเราและผู้เชิญมงกุฎของเราทุกท่านด้วยนะครับและสำหรับมงกุฎเกียรติยศของผู้ชนะเลิศที่ได้ครองตำแหน่งมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 นะครับจะได้ครอบครองมงกุฎแห่งความศรัทธาอันเป็นอมตะครับไม่ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนผ่านจากอดีตเป็นปัจจุบันและมุ่งหน้าสู่อนาคตศรัทธาที่ไม่เสื่อมคลายความงดงามที่ไม่ลืมเลือนคือสิ่งที่จะอยู่คู่มหานครแห่งนี้ไปตลอดกาลครับสีของพลอยคือสีแดงก่ำประดุจดังพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นและตกลวดลายของมงกุฎมาจากสถาปัตยกรรมวัดวาอารามสีทองอารามเพชรประดับรอบตัวเรือนระยิบระยับบ่งบอกถึงแสงประกายทั่วกรุงเทพมหานครและนี่คือมงกุฎ The Timeless Face ศรัทธานิรันดร by พอพันธ์จิวเวลรี่ออกแบบโดยคุณพอพันธ์ทองเฟื่องครับ
ครับผมและนอกเหนือจากนี้นะครับกับมงกุฎรองชนะเลิศอันดับต่างๆนะครับที่จะร้อยเรียงเรื่องราวความงดงามบ่งบอกถึงแรงศรัทธาที่ไม่มีวันนะครับเสื่อมคลายลงได้อันจะอยู่คู่กับกรุงเทพมหานครไปตลอดกาลนั่นเองครับและแน่นอนครับว่าสำหรับนะครับมงกุฎนี้นะครับจะทำหน้าที่นะครับในการพาตัวแทนของเรานะครับผู้ที่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 จะไปร่วมสร้างประวัติศาสตร์นะครับบนเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์อีกครั้งในการที่จะคว้าตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ให้กับกรุงเทพมหานครนะครับ
ครับผมอย่างที่ทราบกันไว้นะครับว่าความเป็นมารวมถึงเสน่ห์ของมงกุฎในปีนี้มีคุณค่าและทำให้เรานั้นศรัทธาในเวทีมิสแกรนด์ซะเหลือเกินนะครับ และถัดไปนะครับเดี๋ยวเราจะต้องขออนุญาตนะครับขอเชิญคนสำคัญครับเพื่อจะขึ้นมาเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกันด้วยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณพอพันธ์ทองเฟื่องครับผู้ออกแบบมงกุฎเกียรติยศ The Timeless Face ศรัทธานิรันดรและมงกุฎรองชนะเลิศจากพอพันธ์จิวเวลรี่ครับขอเรียนเชิญและเสียงปรบมือดังๆให้เธอหน่อยครับ
และนอกเหนือจากนี้นะครับคุณแอมสรยาปาสจากศัตรูนะครับจะทำการมอบช่อดอกไม้นะครับให้กับคุณพอพันธ์นะครับสำหรับผู้ออกแบบมงกุฎของเรานะครับทั้งนะครับมงกุฎของมิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร 2023 และรอง และขอเสียงปรบมือนะครับให้กับผู้ออกแบบมงกุฎของเราด้วยนะครับคุณพอพันธ์ทองเฟื่องจากพอพันธ์เจวเวลรี่นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับรวมถึงนะครับขอขอบพระคุณนะครับสำหรับนะครับน้องมารีมานะครับรองอันดับ4
ครับ
Miss Grand Thailand 2022 นะครับน้องใบเฟิร์นนะครับ
ครับ
Miss Grand น่าน 2022 และผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 18 คนด้วยนะครับ
ครับ
เรียนเชิญน้องๆทุกคนพักผ่อนได้นะครับและขอเรียนเชิญนะครับคุณแอมและน้องอิงฟ้าของเรายังอยู่ต่อด้านบนเวทีนะครับ
วันนี้ภาพความประทับใจภาพความสวยงามนะครับคิดว่าเป็นวันเริ่มต้นนะครับคุณแชมป์คุณผู้ชมครับที่ทำให้เราถึงเห็นความตั้งใจและความศรัทธาในเวทีนี้นะครับ และแน่นอนนะครับสำหรับขั้นตอนต่อมาครับขอเรียนเชิญนะครับคุณอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 นะครับ รับมอบนะครับของที่ระลึกนะครับจากคุณแอมสรยาครับ
และนี่นะครับสำหรับ Provincial Director คนเก่งของเรานะครับคุณแอมนะครับก็ได้มอบของที่ระลึกนะครับให้กับน้องอิงฟ้าวราหะ Miss Grand Thailand 2022 นั่นเองนะครับ
ครับ
แน่นอนครับว่าในเดือนตุลาคมนี้นะครับเธอก็จะเป็นตัวแทนในการก้าวเข้าสู่นะครับการประกวด Miss Grand International ที่ประเทศอินโดนีเซียด้วยนั่นเองอย่าลืมส่งกำลังใจนะครับและร่วมเป็นแรงใจให้กับน้องอิงฟ้าของเราเพื่อคว้าชัยนะครับบนเวที Miss Grand International ด้วยนะครับ
ครับ
และในโอกาสนี้ครับขอเสียง
เอาละครับทางนี้ต้องขอขอบคุณคุณพลแสงแซ่เบนเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับของที่ระลึกที่มอบให้กับสาวงามของเราทุกคนบนเวทีในค่ำคืนนี้ปรบมือให้ท่านอีกสักหนึ่งครั้งครับ
ครับผมขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ
เอาละครับและนี่เลยครับก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนของเรานะครับที่มาร่วมสร้างความยิ่งใหญ่นะครับให้กับเวทีการประกวด
ครับ
Miss Grand กรุงเทพมหานคร
ใช่แล้วครับ
2023 นั่นเองครับ
ครับโอ้อย่างที่บอกไว้นะครับวันนี้ผู้สนับสนุนของเรานะครับมีหลายท่านหลายคนด้วยกันก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ทำให้งานดีๆในค่ำคืนนี้เกิดขึ้นเหนือสิ่งอื่นใดนะครับผมก็ชื่นใจนะครับและขออภัยจริงๆครับเมื่อสักครู่นี้ที่เรียกผิดไปให้ข้อมูลผิดไปนะครับตกลงแล้วจะจำให้ขึ้นใจว่าน้องๆแก๊งพลังใบนะครับ
ครับผมไม่เป็นไรครับ ครับผมและนอกเหนือจากนี้นะครับที่น้องๆของเราทีม
ครับ
Top 10 Miss Grand Thailand 2022 แล้วนะครับด้านบนเวทีของเรานะครับนั่นก็คือผู้ถือลิขสิทธิ์นะครับกับ
ครับ
PD กรุงเทพมหานครคุณแอมสรยาปราศจากศัตรูนั่นเองนะครับและแน่นอนครับว่าเรายังมีสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับนั่นก็คือเป็นน้องๆทีม
ครับ
Miss Grand กรุงเทพมหานคร
ครับ
2022 นะครับซึ่งนะครับณโอกาสนี้ขอเรียนเชิญครับสำหรับรองอันดับ2
มีสองท่าน ครับ ขอ
Miss Grand กรุงเทพมหานคร 2022 นะครับน้องน้ำทิพย์วัชราพรรวยพงศ์
เอาปรบมือให้กับน้องน้ำทิพย์หน่อยครับ ยังคงน่ารักแล้วก็สวยสดใสเหมือนเดิมนะครับ
ครับผมเชิญน้ำทิพย์ด้านบนเวทีเลยนะครับ
และอีกหนึ่งคนนะครับรองชนะเลิศอันดับที่4นะครับน้องจีจีอภิชายารังสีครับ
ซึ่งแน่นอนเราก็ยังมีอีก2ท่านนะครับนั่นก็คือน้องเอลซ่าแล้วก็น้องออยนะครับซึ่งติดภารกิจนะครับ
ครับ ครับ
ไม่สามารถมาร่วมงานในวันนี้ได้แต่ว่าวันอื่นๆพวกเธอก็จะมานะครับเป็นหนึ่งในกำลังนะครับสำหรับทีมมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครกันอีกด้วยนั่นเองครับ
เอาละครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับ
เอาละครับและสำหรับนะครับนี่คือนะครับภาพแห่งความประทับใจนะครับสำหรับการจัดงานแถลงข่าวและกาล่าดินเนอร์ในวันนี้นั่นเองครับ
ครับ คืนนี้สวยมากๆนะครับแล้วก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับที่ทุกท่านมาร่วมงานนะครับกับงาน Press Conference ของเราในค่ำคืนนี้และหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการประชาสัมพันธ์ในค่ำคืนนี้จะทำให้เวทีนี้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับคุณแชมป์ครับ
ใช่แล้วนะครับ
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับสาวงามบนเวทีและปรบมือให้กับคุณแอมสรยาอีกสักหนึ่งครั้งนะครับวันนี้ปรบมือกันเยอะหน่อยเพราะว่าขอบคุณและอยากจะให้กำลังใจนะครับและต้องขอเชิญคุณแอมยังอยู่บนเวทีกับเราก่อนอีกสักนิดหนึ่งนะครับคุณแชมป์ครับ
ใช่แล้วละครับ ครับผมและตอนนี้ขอเชิญน้องๆทุกคนนะครับพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวให้ช่างภาพของเราทำการเก็บภาพความประทับใจกันสักนิดหนึ่งนะครับ
อ๋ออย่าเพิ่ง โอเคครับโอเคครับขออภัยครับ
แน่นอนแล้วครับสำหรับด้านบนเวทีของเรานะครับนั่นก็คือนะครับสำหรับ PD คนเก่งของเราคุณแอมสรยาปราศจากศัตรูนะครับสำหรับ Provincial Director Miss Grand กรุงเทพมหานครนะครับที่ถือได้ว่าเธอนั้นนะครับก็เป็นแรงขับเคลื่อนนะครับสำหรับการยกระดับมาตรฐานนะครับของการจัด Miss Grand ระดับจังหวัดด้วยนั่นเองนะครับ
ครับ
ถือได้ว่าเป็นหญิงเก่งนะครับคนนี้กับคุณแอมของเรานะครับ
เป็นนักธุรกิจด้วยมีหัวใจของความเป็นแม่ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ลูกๆของเธอทุกคนนั้นเนี่ยภายใต้สังกัดนั้นเนี่ยหน้าตาสวยเหมือนกันทุกคนนะครับและเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคงจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ในงานต่อๆไปแล้วก็เขาเรียกว่าอีกอีเวนต์อีกหลายๆอีเวนต์ที่จะได้เจอ
ใช่ครับ
รับรองว่าอลังการแน่ๆครับ
ครับผมตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนเรียบร้อยแล้วนะครับขออีกสักหนึ่งช็อตนะครับ